สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายศราวุธ จันทร์แสง มาจากโรงเรียนบ้านขุนประเทศ สำนักงานเขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมจะมาขับร้องในบทเพลงใจสารภาพ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ แค่เพียงสมมุติว่าหยุดคบกัน ใจฉันก็สั่นเหมือนคนเป็นไข้ ถ้าในความจริงสองเรามีอันห่างไกล ผลลัพธ์ที่เกิดกับใจ ก็คงเหมือนตายจากกัน ด้วยความรักนั้นก้าวผ่านห้องใจ อ่อนไหว และใจเธอเกินกัน ขอบคุณเวลา นำพาเราใกล้ชิดกัน จากเพื่อนเล่นเป็นผูกพัน เพียงก้าวห่างกันวันไหน ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชิน ไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โปรดได้แต่ยินได้ เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะพลันสิ้น ลม ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภา กดโทรศัพท์รับช้าก็ยังน้อยใจ อยู่ใกล้จนชินไม่อยากได้ยินคำว่าห่างไกล ขอร้องอย่าทำร้ายใจ ด้วยการหนีไปห่างกัน ถ้าสิ่งใดนั้นที่ผ่านพ้นมา หนักหนา จนเธอไร้ความเชื่อมั่น เจ็บจนเหลืออด ก็โกรธได้แต่อย่านาน เพราะใจที่ทรมานคอยนานจะผ่านสิ้นลม ขอบคุณครับ